สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับคุณน้ำค่าในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทเรียนใหม่กันแล้วนะคะ นั่นก็คือบทเรียนของกลสี่นั่นเองนะคะ เอาละนะคะกลสี่คืออะไร มันจะยากจะง่ายอะไรยังไงไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยลองมาติดตามพร้อมกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับการแนะนำนะคะ เรามาทำความรู้จักกลสี่แบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการที่จะไปแต่งไปอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยไปว่ากันทีหลังนะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วมาทำความรู้จักกลสี่กันได้เลยค่ะ กลสี่คืออะไรนะคะกลสี่ก็คือคำประพันธ์ ประเภทกลนะคะอ่าก็คือชื่อก็บอกเป็นกลเนาะโดยในบทเนี่ยนะคะจะมีสองบาทหนึ่งบาทก็จะมีสองวรรคนะคะอ่าคำว่าวรรคก็คือเป็นส่วนหนึ่งอ่าเรียกว่าเป็นการแบ่งส่วนนะของบทประพันธ์นะคะไม่จะเป็นกาบกลโคลงฉันท์ร่ายก็จะมีวรรคหมดเลยแต่ว่าแต่ละรูปแบบของของวรรคเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของบทประพันธ์นั้นๆด้วยซึ่งก็จะมีความเหมือนบ้างแล้วก็แตกต่างบ้างนะคะอ่าเอาล่ะโดยแต่ละวรรคนะคะเขาบอกว่าจะมีทั้งหมดสี่คำเนาะก็สมชื่อเขาแหละเนาะว่าเป็นกลสี่นะคะ โดยตามหลักนะคะทางวรรณคดีไทยนะคะกลสี่ที่เก่าแก่ที่สุด พบใน มหาชาติคำหลวงนะคะกัน มหาพลเนาะสมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยนะคะแต่ต่อมาเนี่ยก็ไม่ปรากฏวรรณคดีไทยมากนักนะก็คือกลสี่เนี่ย ถือว่าพบน้อยนะคะในการใช้แต่งวรรณคดีเนาะอย่างที่เราเคยเรียนมานะคะวรรณคดี ที่เราเรียนจบไปก็จะเป็นเรื่องของ พระอภัยมณีนะคะในตอนกำเนิดสุสาครใช่ไหมคะซึ่งพระอภัยมณีเนี่ยก็ใช้กลในการแต่งเหมือนกันแต่เป็นกลอนสุภาพหรือกลแปดนะคะก็จะมีความ เขาเรียกว่าเนื้อหาที่ละเอียดกว่าเนาะในการลงบทแล้วก็มีความ ลื่นไหลในการแต่งมากกว่ากลสี่นะคะ โดยกลสี่เนี่ยนะคะถึงไม่ปรากฏในวรรณคดี หรือจะเรียกว่าปรากฏน้อยนะจะว่าว่าไม่ปรากฏก็ก็ไม่ใช่เนาะมันมีอยู่แต่ว่ามันน้อยมากๆนะคะ แต่เขายังถูกเอาไปแทรกนะคะอยู่ในบทกลอนบทละครต่างๆเนาะที่ที่มีการประพันธ์ขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นบทละครที่ใช้เป็นละครในหรือเป็นบทละครนอกเนาะอุณรุตอะไรเงี้ยอ่าอุณรุตคำฉันมหาชาติคำหลวงอย่างเงี้ยนะคะก็ยังมีการใช้กลสี่แทรกลงไปในบทละครบ้างหรือแม้แต่เงาะป่า อ่าอ่าวันอ่าวรรณคดีไม่ใช่วรรณคดีแล้วป่ะอ่าบทประพันธ์นะคะ บทประพันธ์เรื่องเงาะป่าบางทีก็ยังมีแอบแทรกวรรณคดีลงไปบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่า บทของกลอนสี่เนี่ยนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีความสำคัญแต่นะคะ มันก็มีความไพเราะเฉพาะตัวของมันอยู่นะคะ อย่างที่บอกไปนะครับว่ากลอนสี่นะคะเขาจะมีลักษณะก็คือหนึ่งวรรคเนี่ยจะมีสี่คำก็คือจะเป็นแบ่งส่วนเนาะหนึ่งบทเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบหกคำนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเนาะแล้วก็จะมีสัมผัสนอกนะคะสัมผัสนอกคือการคล้องจองนอกวรรคเนาะเป็นเสียงผัด เสียงสัมผัสสระนะคะเป็นสัมผัสแบบบังคับแล้วก็มีสัมผัสในเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วแหละว่าใครจะสามารถแต่งให้สัมผัสในได้แล้วยิ่งเป็นกลอนสี่เนี่ยนะคะการทำให้เกิดสัมผัสในเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีกเนาะ จึงถือว่าเป็นที่ไม่นิยมนะคะไม่เป็นที่นิยมในการแต่งให้มีสัมผัสในนะคะแต่สัมผัสนอกเนี่ยถือเป็นจุดบังคับว่าจะต้องมีนะคะ เอาล่ะนี่เรามาดูแผนผังกันนะคะนี่คือผังในการแต่งกลอนสี่นะคะนักเรียนจะเห็นว่า ในผังเนี่ยจะเป็นจุดๆใช่ไหมคะจะมีสีแดงสีเขียวกับสีชมพูนะครับขอโทษทีเมื่อกี้บอกเป็นสีแดงเนาะอ่าสีชมพูเนี่ยนะคะจะแทนคำสัมผัสนะคะส่วนสีเขียวก็คือ หนึ่งจุดสีเขียวเนี่ยเท่ากับหนึ่งพยางค์เสียงนะคะในการเปล่งเนาะก็คือในหนึ่งวรรคนะคะนักเรียนจะเห็นนะว่าจะมีทั้งหมดเนาะสี่ สี่คำหรือสี่พยางค์เนี่ยเรียงกันนะคะแล้วก็จะมีการจับสัมผัสก็คือคำสุดท้ายในวรรคแรกจะไปสัมผัสคำที่สองในวรรคต่อไปนะคะในวรรคที่สองและคำสุดท้ายในวรรคที่สองนะคะจะมาสัมผัสคำสุดท้ายวรรคที่สามและคำที่สองในวรรคที่สี่เนาะอันนี้ก็จะมีสัมผัสระหว่างบทด้วยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันนะคะอันนี้แค่ดูแผนผังคร่าวๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันอีกทีเนาะตอนที่เราจะเริ่มการฝึกฝนการแต่งนะคะซึ่งเดี๋ยวจะเจาะลึกไปมากกว่านี้นะคะว่าแต่ละวรรคแต่ละตอนเนี่ยจะมีการแต่งเคล็ดลับในการใช้คำยังไงนะคะ อ่าลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนะคะสำหรับกลอนสี่นะคะ จักกรีดจักกรายจักย้ายจักย่อง ไม่เมินไม่มองไม่มองไม่หมาง งามเนื้องามนิ่มงามยิ้มงามย่าง ดูคิ้วดูคลางดูปรางดูปรุง อันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่าง ของบทกลอนสี่นะคะอ่าอันนี้นะ เป็นกลอนสี่ที่ถือว่าตรงฉันทลักษณ์แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยก็ว่าได้นะคะนักเรียนสังเกตว่าเห็นไหม เนื้อกลอนเนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่อ่าเนื้อกลอนในหนึ่งวรรคนะมันจะมีแค่สี่คำคือเปล่งเสียงสี่พยางค์แค่นั้นนะคะ แล้วมันก็จะต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ ทุกส่วนจะมีทั้งหมดสี่พยางค์หมดเลยนะคะจะไม่มีการเกินไม่เป็นห้าเป็นหกอะไรเงี้ยไม่มีนะคะถ้าเป็นงั้นถือว่าผิดฉันทลักษณ์กลสี่อย่างชัดเจนเลยนะคะจะมีสี่คำเรียงกันหมดเลยเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะจากกรีดจากกลายกันนับดูสิจากหนึ่งกรีดสองจากสามกลายสี่ใช่ไหมเป็นสี่คำแบบเป๊ะๆเลยนะคะแล้วพอกลายปุ๊บออกเสียงอายออกเสียงย่ายใช่ไหมอ่าก็คือเป็นเสียงสระอายยอยักษ์นะคะเป็นเสียงกลายเป็นเสียงยายเป็นเสียงย้ายก็ได้อะไรก็ตามที่ที่ออกเสียงเป็นยอยักษ์เออเป็นสระอายอยักษ์ได้เนี่ยก็ถูกเอามาคล้องจองกับคำว่ากลายเนาะเพราะคำว่ากลายเนี่ยเป็นอายอยักษ์ก็มาคล้องกับคำว่าย้ายนะคะก็คือเป็นสระอายอยักษ์เหมือนกันเนาะในการแต่งกลอนเนี่ยจะไม่จะไม่บังคับนะคะคำแบบวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาอะไรไม่บังคับขอแค่สระกับตัวของตัวสะกดนะคะเป็นเสียงเดียวกันเท่านั้นก็พอนะคะอันนี้คือตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันนะคะอีกทีหนึ่งตอนที่เราจะเริ่มแต่งนะคะเดี๋ยวจะพาแต่งเป็น step step ไปเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วกันนะคะเอาล่ะเรามาดูสิ่งที่เราจะต้องรู้กันบ้างนะคะในการแต่งกลอนสี่เนาะอันนี้ขออนุญาตคุณนำพิมพ์ผิดนิดนึงเดี๋ยวแก้ตรงนี้เลยนะคะอ่าเป็นกลอนสี่นะคะเป็นกลอนสี่สักครู่นะสักครู่นะคะอ่านี่แก้ตรงนี้เลยนะคะเป็นกลอนสี่นะคะตรงนี้นะคะขออนุญาตด้วยนะคะอ่าสักครู่นักเรียนแป๊บเดียวเป๊ะเสมอนะคะอ่ะมาแล้วนะคะเรามาดูสิ่งที่เราต้องรู้ในการแต่งกลอนสี่กันนะคะอ่ะเสียงเพลงหายไม่เป็นไรเนาะนะคะสิ่งแรกนะคะคือคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองคืออะไรก็คือคำที่ส่งเสียงในการสัมผัสกันนะคะอ่าก็คือจะต้องเป็นคำเขาเรียกว่าคำที่มีเสียงเดียวกันก็ถ้าเป็นสระก็ต้องเป็นสระเดียวกันในแม่กอกาและถ้าเกิดมีตัวสะกดก็ต้องก็ต้องตรงทั้งตัวสะกดแล้วก็ตัวของสระด้วยนะคะก็คือต้องเป็นเสียงเดียวกันทั้งสองอย่างนะคะทั้งตัวเอ่อสระเองแล้วก็ตัวสะกดด้วยจึงสามารถคล้องจองกันได้นะคะและต่อมาค่ะคำพ้องนะคะคำพ้องก็คือสิ่งที่เราต้องรู้เพราะว่านะคะถ้าเกิดในการแต่งคำประพันธ์นะคะเราจะต้องรู้จักคำพ้องพ้องรูปพ้องเสียงนะคะรวมไปถึงการพ้องความหมายด้วยเพราะว่าการแต่งคำประพันธ์เนี่ยทุกประเภทเลยนะคะเราจะไม่สามารถใช้คำในระดับเดียวได้นะคะการพ้องความหมายหรือคำมากความอย่างเงี้ยอ่าก็ถือว่ามีความสำคัญเนาะเพราะว่ามันจะสามารถทำให้เราเนี่ยรังสรรค์คำที่สวยหรูขึ้นมาได้เช่น คำว่า เสือ ใช่ไหมคะ ก็มีคำว่าอะไรบ้างที่ใช้คำว่าเสือเป็นคำพ้องได้ก็คือ พยัคฆ์อ่าพยัคฆาพยัคคีอะไรนี้เป็นต้นนะคะ ปลาก็มีมัจฉามีนาอะไรก็ว่ากันไปเนาะอันนี้ก็คือคำพ้องในรูปแบบของการพ้องความคือคำไวยพจน์นั่นเองนะคะ ก็ ถ้าเรารู้ได้เยอะก็จะดีมากนะคะสำหรับเรื่องราวของคำพ้องที่เป็นคำไวยพจน์นะ แต่ <coughs> ถ้าเกิดเรายังไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ฝึกฝนกันไปเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ ต่อมาค่ะเสียงของคำนะคะ เสียงคำก็คือนะคะ การควบคุมจังหวะอ่าควบคุมจังหวะในการเปล่งเสียงของวรรค ของคำในวรรคนะคะ เพราะว่ากลอนสี่ที่บอกไปว่ามันจะเปล่งเสียงหนึ่งครั้ง เท่ากับหนึ่งพยางค์หนึ่งพยางค์เป็นหนึ่งคำในบทกลอนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้เนาะว่าคำคำนั้นเนี่ยนะคะเปล่งเสียงกี่พยางค์และจะสามารถกำหนดบทเนี่ยว่าลงได้ทั้งหมดกี่คำนะคะ <coughs> เช่นคำว่าขอทานโทษด้วยนะคะ เช่นคำว่าสามัคคีนะคะ สามัคคีเนี่ยเป็นหนึ่งคำนะที่จริงอ่ะมันเป็นหนึ่งคำแต่มันเปล่งเสียงกี่ครั้งในคำนี้เปล่งเสียงสามครั้งใช่ไหมคะแสดงว่าในบทกลอนเนี่ยจะถูกนับคำว่าสามัคคีเนี่ยทั้งหมดสามคำในบทกลอนเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องรู้เสียงของคำในการเปล่งการอ่านนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นการแนะนำสั้นๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันอีกทีนึงนะคะใน ตอนที่เราเริ่มแต่งเนาะเดี๋ยวครูจะพาไป แบบทีละขั้นทีละตอนแล้วกันเนาะเพื่อให้มันง่ายและค่อยๆทำความเข้าใจกันไปนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ